มาดูเสือคิมน้ำเงินนะครับฝ่ายแดงรุ่งกิจ
สอกเขาว่าจะเดือดแน่นอนครับไฟที่ผ่านมาฝ่ายแดงแหมรุ่งกิจบอกนอนไม่หลับครับชกเสร็จแล้วคิดว่าตัวเองไม่แพ้
ครับ
โอ้โหและสำคัญครับพี่นกหลุดวงโคจรลุ้นยอดมวยไปเลยครับแหมแพ้ไฟเดียว
ครับ ตามครับยกที่2แล้วครับบนเวทีธนงพุ่มพาณิชย์ครับ หรือว่านักมวยเก่าเดือนเพชรศิวดาวจิ้มซ้ายก่อนเลยครับรุ่งกิจหมอเบสกำมลา จะล้างตาได้หรือเปล่าครับ ซ้ายอีกทีหนึ่งเอาละครับเน้นๆนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ซ้ายเน้นๆแล้วนะครับวางแบบเน้นๆแล้วครับซุปเปอร์บอล
โอ้โหนี่แหละครับมาฝ่ายแดงนี่แชมป์ราชดำเนินน้ำเงินแชมป์ลุมพินีครับโอ้โหคู่นี้130 ปอนด์แชมป์130 ปอนด์ทั้งคู่
โอ้ย ครับหลวงพ่อยันครับหมดยกพอดีครับ
เอามาลุ้นบนเวทีสจเอกปราจีนบุรีนี่สจหลายเอาลุ้น รายการนี้ดูกันทั้งเมืองคนแน่นเลยนะวันนี้คุณนกเอาว่าไป
เอาครับเปิดเกมแล้วนะครับเสือคิม เสือเริ่มแยกเขี้ยวแล้วแต่ว่าซ้ายของรุ่งกิจยังฉมังอยู่นะครับ คู่นี้ใครหยุดคนนั้นโดนแน่ครับเอาละครับ เดี๋ยวดูครับเสือเริ่มขยับแล้วซ้ายอีกทีหนึ่งรุ่งกิจ
ลุ้นเสือคิมยังไม่ต่อยต่อยหมัดยังไม่ได้เอาขวามาทีนึงโดนซ้ายไป
สุดๆไปเลยครับคู่นี้เอาละครับ ครึ่งทางเดือดแล้วครับระอุแล้วครับหมายเลข24ระอุแล้ว เอาครับนาทีนี้อะไรจะเกิดขึ้นยังไม่รู้ครับแต่ว่าตลาดหลักทรัพย์โบกไปโบกมาโบกมาโบกไปคุณสมิงขาว
โอ้โหนี่แหละครับแน่นขนาดเลยทีเดียวแฟนหมัดมวยวันนี้เอา ลุ้นไปลุ้นไปซ้ายไปขวาไม่ถึงเอาขวามาเอายันลง
เอาแล้วครับลูกนี้เกี่ยวเตะกวาดลานยกล้อเทไปเลยครับ
เอามาซ้ายเอาซ้ายอีกทีหนึ่ง เอาน้องบอลเอาว่า
โอ้โหนี่แหละครับมาคู่นี้ค่าตัวคู่เดียว 300,000 กว่าบาทนะครับ ชกกันแบบนี้ครับมวยเงินแสนยอดมวย
อ้าวไม่สะเทือนทางดร.พงศ์ครับไม่เป็นไรครับ ผู้ใหญ่ใจดีครับคนมีสตังค์จัดซะอย่างไม่ต้องกลัวครับยก4แล้วนะครับชี้ชะตาไฮไลท์ครับ รุ่งกิจกับเสือคิมครับ ล้างตาได้หรือเปล่า ต่อยโดนไหมไม่โดนท้องแตกคุณสมิงขาวต่อยไม่หล่นท้องแตกต่อยไม่หล่นท้องแตก
เอาหมัด เอาแล้ว เอาโอ้โหอะไรก็เกิดได้เอาต่อยแล้วต่อยแล้วเซึกเอาซ้ายไปโอ้โหแกเตะวันนี้เตะแรงมากนะครับ รุ่งกิจเอาโอ้โหเสือคิมหมัดมา หมัดโอ้โหศอกเอา
โอ้ยเอายืนปักหลักกันเลยซัดกันเลยครับมาด้ามคนมีดคนละด้ามขวานคนละเล่มครับ ไม่มีใครยอมใครสับไปสับไปสับไปเอาเดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวแพ้สนามเป็นเรื่องเดี๋ยวแพ้สนามมีงานทำจ้วงไปจ้วงไปอย่าหยุดอย่าหยุดคุณสมิงขาวอย่าหยุด
หลุด เอา หลุด เอาอย่าหยุดอย่าหยุด โยนไปเอาอะไรล่ะมาแล้วไม่แล้วไม่รอบแล้วเสือคิม
แพ้ชนะไม่รู้ครับ
มัน
แพ้ชนะไม่รู้มันพยาค่ะคุณสมิงขาว
เอาโอ้โหขวาไปอย่าหมดนะอย่าหมดนะเสือคิมซ้ายเอาอย่าหลุดนะอย่าหลุด นะเอา
โอ
หมดยกที่สี่
้ ยัง3 นาทีทองสุดท้ายครับ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับมวยไทยไก่เดือยเกมการต่อสู้บนสังเวียนเลือดอะไรเป็นไปได้หมดครับ เผลอเสี้ยววินาทีเดียวชีวิตเปลี่ยนได้
เอาแตกแล้วนี่
อ้าว
เอ๊ะรู้สึกน่าจะแตกหรือเปล่าเนี่ย เอาแตกไหมแตกไหม
แตกแล้วแตกแล้วรุ่งกิจแตกแล้วครับอ้าวครับกลางหน้าผาก
เอ๊ะ
ระอุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับบรรยากาศตลาดหลักทรัพย์
โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ้าวครับมาแล้วครับเสือคิมช่วงพักยกให้น้ำเสียแขกเข้าไปโอ้ยเลือดเยอะเลือดเยอะคุณสมิงขาว
โอ้โห
นองเลือด
นอกละเลงเลือดนี่เลยครับความมันความเร้าใจความดูเดือดดูเดือดดูเดือดโอ้ดูเดือดมาเป็นชุดมาเป็นชุดมาเป็นชุดเอา
อ้าวชักยุ่งแล้วชักยุ่งแล้วเลือดเข้าตาเลือดเข้าตาแล้วนะครับเข้าตาจนหรือเปล่าอ้าวครับ
โอ้โหโอ้โอ้โห
เสือคิมมาแล้วมาแล้วคุณสมิงขาว
โอ้โหโอ้ย โอ้ย
รุ่งกิจไปใส่เกียร์ถอยหลังครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับเลือดเข้าตาแล้วนะครับนาทีนี้ขยันเหลือเกินอ้าวกวาดล้มลงไปครับทำมาทำมาหายหรือเปล่าครับ
แต่ว่าแอนตา
ยังพอมีเวลาซุปเปอร์บอลยังพอมีเวลา
ครับพี่นก มา
ง้างจะต่อยท้องไม่เล่นด้วยครับทางด้านของรุ่งกิจ
แม่ เวลาใกล้จะหมดยกแล้วนะครับโอ้ย ทันหรือไม่ทันเอาทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันเอา
โอ้ โอ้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 โดนศอกซ้ายครับโดน
ดอนโอ
ต้องรวบแล้วครับรุ่งกิจแม่
โอ้โห
ชก2 ล้ม 3ไปด้วยครับ โอ้โหระทึกจริงๆครับคู่นี้ สุดๆไปเลยครับ นี่ครับก้มลงกราบเลยครับอาวุโสน้อยกว่าครับทางด้านของรุ่งกิจหมอเบสกมลา